ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปในการที่ผมมาถ่าย คลิป อุโบสถหลังเก่าครับผมเนาะอุโบสถหลังเก่าตั้งแต่สมัยสร้างเกือบร้อยปีนะครับอุโบสถหลังนี้ ทีนี้ก็ญาติโยมก็ดีดขึ้นนะครับเนาะมีการดีด ดีดให้สูงครับผมเนาะผมจะมาถ่ายทำคลิปอันนี้ก็คือซุ้มเสมา นะครับซุ้มเสมาที่ เขารื้อออกนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นภาพลักษณะที่ผมจะมาถ่าย คลิปให้ดูนะครับเนาะให้ดูว่า เป็นการที่ดีดนะครับเนาะที่แรกก็เป็นหลังต่ำๆติด ดินนะครับเนาะก็จะดีดให้มีการที่ว่าให้ญาติโยมได้ลอดอุโบสถอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ ก็จะมีการดีดขึ้นก็ ใช้แม่แรงในการลมนะตอนดีดผมไม่ได้เห็นนะครับเนาะ อันนี้คือการดีดขึ้นทีละนิดละนิดก็ ค่าดีดก็เป็น ก็เป็นหลายล้านนะครับเนาะสำหรับค่าดีดขึ้นครับ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์อุโบสถหลังเก่านะครับที่ ผมไปถ่ายทำคลิปอันนี้ก็คือซุ้มเสมาที่ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เครื่องข้างในก็คงจะมีของดีเยอะนะครับนี่ก็ คนที่ขุดก็คงจะ เอาไปแล้วครับเนาะไม่รู้จะเป็นอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นพระเป็น อะไรทุกอย่างนะครับเนาะที่เขาเอาลงไปใน การปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะในการ ปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังเก่านะครับเนาะทีนี้พอสร้างอุโบสถหลังใหม่เสร็จแล้วก็ เขาตรงนี้ก็ดีดขึ้นนะครับดีดขึ้นเพื่อจะเป็น อนุรักษ์ของเก่าไว้นะครับเนาะเป็นการที่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทีละช็อต ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมถ่าย นะครับในวันที่หกนะครับในวันที่หกสิงหาคมนะครับ เออกันยายนครับผมเนาะวันนี้วันที่หกกันยายนนะครับ ก็มีโอกาสได้มาทำถ่ายอันนี้ก็คือลูกนิมิตครับผมเนาะลูกนิมิตในอุโบสถเก่านะครับอุโบสถหลังนี้ เขาก็จะรื้อออกลักษณะแบบนี้ครับผมซุ้มประตูก็อยู่ อ่านั่นก็เป็น ภาพเหตุการณ์นะครับ อันนี้ก็ก็ดีดขึ้นก็สูงมากนะครับสูงก็หลายเมตรอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับเนาะที่ดีดขึ้น คือจะให้ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาก็จะมีการก็ว่า ให้มีการลอดโบสถ์นะครับเนาะลอดโบสถ์ลอดสีมานะครับเนาะอุโบสถ ครับอันนี้ก็คือซุ้มนะครับเนาะซุ้มเสมา ก็จะมาวางไว้ด้านนี้นะครับเนาะของดีก็คงจะแกะ คงจะมีของดีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับเนาะ อันนี้ก็ ยังไม่มีการบางครั้งก็รื้อไป ครับอันนี้ก็คือลูกนิมิตนะครับเนาะลูกนิมิตสมัยโบราณเป็นหินนะครับเนาะ เป็นหินเก่าแก่นะครับเนาะ โบสถ์หลังนี้สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครับผมเนาะ เมื่อปีละการวมก็ประมาณ แปดสิบ กว่าปีแล้วนะครับเนาะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับเนาะ สำหรับอุโบสถหลังนี้ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับเกือบร้อยปีนะครับอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้น ก็มี อ่า อ่า ก็เรียกว่าเจ้าอาวาสมีทั้งหมดอยู่ สิบ อ่า สิบรูปแล้วครับเนาะทั้งองค์ปัจจุบันรูปที่สิบครับ เจ้าอาวาสก็จะมี ทั้งหมดสิบรูปครับผมเนาะรวมทั้งองค์ปัจจุบันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นผมมาถ่ายดูด้านล่างครับตรงนี้ก็จะเป็นทำตีฝ้านะครับนะตีฝ้าที่จะเป็นไม้ ตีฝ้าลงชะแรกทีนี้ฝนมันตกนะครับฝนมันตกช่วงโควิดด้วย ก็ช่างก็ไม่ได้มาทำแล้วนะครับเนาะช่างก็ไม่ได้ทำแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงโควิดช่วงฝนทีนี้ ฝนมันสาดเข้าได้แล้วก็มันมีละอองฝนอะไรเข้ามาก็จะเป็น ทำให้พื้นที่อัด ฝ้าแบบลักษณะแบบนี้ก็เป็นยังไงล่ะมันมันหลุดนะมันหลุดมันล่อนได้ครับผมแล้วก็เลยเป็นภาพที่ไม่สวยงาม ครับผมก็ ตอนนี้ช่างก็ไม่ได้ทำมาไม่ไม่ได้มาทำแล้วนะครับเนาะหลังจากที่ติดโควิด เดือนปีที่แล้วนะครับเนาะปีมกราคมกุมภาก็ไม่ได้มา ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมถ่ายด้านล่างนะตอนนี้ก็ เป็นภาพที่ฝ้าตรงนี้มันจะหลุดล่อนลงมาครับผมเนาะมัน โดนฝนด้วยนะครับเนาะละอองฝนคือมันทำยังไม่ยังไม่สนิทดีนะครับ ก็เลยเป็นการที่ฝ้าที่ห้อยลงมาลักษณะแบบนี้ก็มันจะหลุดร่อนออกมานี่ ก็คงจะซ่อมใหม่แล้วนะครับเนาะก็คงจะซ่อมใหม่จะหาช่าง ทำใหม่ต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คือ เป็นลักษณะเป็นรูเป็น เหมือนที่มันย้อยลงมาลักษณะแบบนี้นะครับเนาะคือมันไม้มัน มันถูกฝนถูกละอองมันก็อาจจะรัดตัวอะไรประมาณนั้นนะครับผม ครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปชมด้านบนครับผมเนาะขึ้นด้านบนให้ดู ที่ด้านบนนะครับเนาะ ครับด้านบนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเนาะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ อันนั้นก็คือฐานเป็นกำแพง ที่ติดดินนะสมัยก่อนนะโบสถ์หลังนี้ผมเคยสวดปฏิโมกข์อยู่ครับผมเนาะ ผมก็ลงมา ผมมาทันอยู่สมัยช่วงนั้นนะครับ อันนั้นก็เป็นอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วปิดทองฝังลูกนิมิตเรียบร้อยเลยนะครับอุโบสถหลังใหญ่หลังโน้น มูลค่าประมาณร้อยกว่าล้านนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ อุโบสถหลังใหม่ใหญ่มากครับผมเนาะใหญ่มาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อก้านนะครับและพระครูพัชรกิติบูลนะครับเป็นคน ท่านเป็นผู้ริเริ่มครับอันนี้ก็ อุโบสถหลังนี้มีเจ้าวาดทั้งหมดสิบรูปโอทั้งองค์ปัจจุบันครับผมเนาะนี่ตอนนี้ก็ ทราบว่ารูปที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อนินหลวงพ่อทาบ หลวงพ่อแก้วหลวงพ่อนินหลวงพ่อทินพิน หลวงปู่ทาบนะหลวงปู่ลอยหลวงปู่เติม ก็มีหลายรูปนะครับเนาะหลายรูป แก้วนินพินท่าพรมผินเติมลอยหลวงพ่อก้านแล้วก็ องค์สุดท้ายก็ องค์ที่สิบนั่นก็คือพระอาจารย์สราวุธครับผมเนาะ สำหรับ วัดห้วยใหญ่ครับผม ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผม มาถ่ายทำด้านบนแล้วนะครับอันนี้ก็คือตอนทางนู้นก็เป็น ผมจะถ่ายหลายๆมุมนะครับมองทัศนียภาพที่สวยงามนะอันนั้นช่วง ผมถ่ายประมาณห้าโมงเย็นอันนั้นก็เป็นราหูครับผมเนาะ อันนั้นก็คือวิหารของราหูผมก็ถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วสำหรับวิหารของราหูครับผม ครับอันนี้ก็คือที่เขาสลักเขียนไว้นะครับเนาะอุโบสถตรงนี้สร้างเมื่อปีละกาปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกครับผมเนาะ สร้างเมื่อปีละกาสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะรวมของปีนี้ก็แปดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือรายนามผู้ที่ ปฏิสังขรณ์นะครับเนาะผลงานปฏิสังขรณ์พวก ทำหลายครั้งนะครับปฏิสังขรณ์ไม่ว่าจะเป็นการทาสีทาอะไรนะครับ ทำปัจจุบันนี้ก็คือ ปฏิสังขรณ์ครั้งสุดท้ายก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับผมมีการทาสีใหม่มีการ มุงหลังคาใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะพศสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับผมสำหรับการไปสังขรณ์ใหม่นะครับ ครับด้านนู้นก็เป็นศาลาเก่านะครับศาลาเก่านี่ก็ดีดขึ้นนะครับเนาะศาลาเก่านี่ก็ดีดขึ้นเหมือนกันมีการชักลอก ดีดขึ้นมีการ ใช้หลายๆอย่างครับเนาะตอนนี้เทคโนโลยีเขาก็เจริญรุดหน้าแม้กระทั่งโบสถ์หลังนี้เขาก็ดีดขึ้นรับน้ำหนัก ใช้แม่แรงลมอย่างดีแล้วครับไม่รู้กี่ตัวแล้วนะครับเนาะในการดีดครับ ครับมาพอมาถึงตรงนี้ผมก็เจอของดีเลยนะครับเนาะเป็นการที่ไปเจอผมก็ไม่เห็นนะครับนะอันนี้เป็นแตนต่อยผมครับเนาะ ครับแตนต่อยผมรอไปสามแม่เลยนะครับเราเจ็บ ผมก็ไม่เห็นนะครับเนาะว่ามันมีแตนอยู่อีตรงระเบียงบ้าน ต่อยหัวไปสามแม่ครับบวมอยู่นะครับตอนนี้ ครับอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับเนาะอันนี้ก็คือด้านหน้าด้านทิศตะวันออกนะมันจะมีลายนามคนผู้สร้างสมัยโบราณนะครับเนาะ ก่อนโบราณแต่ผมจะพาเข้าไปดูด้านในครับผมเนาะว่าจะเป็นยังไง ครับด้านในก็กว้างขวางอยู่นะครับเนาะสำหรับอุโบสถหลังนี้นะผมก็เคยมาลงปฏิโมกข์ มาเข้าอุโบสถหลังนี้ตอนนั้นยังไม่ได้รื้อนะครับเนาะยังยังไม่ได้ถอนนะครับเนาะตอนนี้ก็อุโบสถนี้ก็ถอนไปแล้ว ครับอันนี้ก็เป็นภาพ ด้านในนะครับด้านใน ด้านบนนั่นก็จะเป็นทำฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะทำฝ้าเรียบร้อยนะครับ สำหรับช่างนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นพระประธานพระประธานนี้รู้สึกว่าจะโดนขโมยลักไป องค์หนึ่งนะครับเป็นพระประธานของ พระ ปางพระพุทธชินราชนะครับเนาะอันนี้เป็นพระองค์ใหม่ที่เอามาใส่ไว้นะครับก็ใส่ไม้ก็ประมาณก็ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบปีแล้วนะครับเนาะที่เอามาใหม่องค์เก่าองค์ที่เก่าคู่โบสถ์ คู่โบสถ์นั้นโดนลักไปแล้วครับผมเนาะโดนลักไปแล้วจะเป็นปราง อ่าเขาเรียกว่าปราง พระพุทธชินราชนะครับเนาะปางชินราชนะครับเนาะ เห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดให้ฟังครับผมผมไม่เห็นแล้วครับเนาะผมมาทีหลัง ครับวันนั้นแตนนี่มันต่อยผมนะครับนะผมมองถ่ายลงไปจากหน้าต่างครับนะมันจะเป็นมุง บังๆอยู่ตรงนั้นนะครับแตนแตนใหญ่ครับ รอผมไปสามแม่ครับผม ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์อันนี้ก็เป็นมนที่ จำวัดนะครับเนาะผนัง มนประโชตาครับผมอันนี้คือมนประโชตาไม่รู้ใครมาเขียนไว้ครับผมเนาะ อันนี้ก็คือ อุโบสถหลังเก่านะผมถ่ายทำแบบละเอียดแล้วก็ดูที่ ช่างเขามายกขึ้นดีดขึ้นนะครับนะดีดขึ้นโดย วันละเซนวันละสองเซนสี่เซนห้าเซนสิบเซนประมาณนั้นนะครับนะดีดขึ้นใช้แรงลมอัด ดีดขึ้นไปเรื่อยนะครับวางเสาวางคาน มาตรฐานมากครับ แต่ในการดีดก็เป็นล้านนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือแตนที่มันเล่นผมนะครับนั่นนะเป็นรังใหญ่มากครับผมเนาะใหญ่มาก ไม่รู้ทำยังไงผมไม่เห็นนะครับแล้วผมเดินถ่ายมาก็ โดนล่อไปสามแม่ดีไม่มันล่อ ทางหลังผมนะครับ ดีไม่ล่อหน้าล่อตาของผม ก็ถือว่าเป็นเคราะห์กรรมไป ครับอันนี้ก็ยังถ่ายอยู่ด้านบนอยู่ครับผมเนาะยังถ่ายอยู่ด้านบนอยู่ก็มองภาพ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเนาะตอนเย็นๆประมาณผมถ่ายทำประมาณห้าโมงครึ่งครับผมเนาะตอนเย็นห้าโมงครึ่งของวันที่หก กันยายนวันอาทิตย์ครับผม วันอาทิตย์กันยายนผมก็ ถ่ายทำภาพเก็บไว้ครับผมเนาะภาพเก็บไว้นะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า ได้มาดูเหตุการณ์ผมว่าจะทำถ่ายหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะถ่ายทำครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับด้านหน้า เป็นระเบียงสมัยก่อนก็จะติดดินนะครับเนาะติดดินมากเลยอุโบสถหลังนี้ครับเนาะติดดินเลยนะพื้น จะเป็นระเบียงลักษณะอย่างเงี้ยติดดินเลยครับเนาะสำหรับ ระเบียง อันนี้ก็ดีดขึ้นประมาณสี่เมตรนะครับเนาะ ประมาณสี่เมตรดีดขึ้นครับผม ด้านโน้นก็จะเป็นด้านทิศตะวันออกครับผมด้านโน้นก็จะเป็นทิศตะวันออก จะมีแผนสร้างพระ พระยืนรูปใหญ่องค์ใหญ่ครับตรงแถวแถวรถจอดรถนู้นนะครับ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์นี่ก็มีต้นว่า ด้านนู้นก็จะเป็นอุโบสถ ครับเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วนะครับนะช่วงนี้ก็จะลงไปดูภาพบรรยากาศนะครับเนาะด้านล่างอันนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่าซุ้มเสมานะครับที่เขาขุดเรือออกมาก็จะมีของดีอะไรอยู่ใน ในโพรงตรงนี้มันจะเป็นโพรงตรงนี้นะครับเนาะเป็นโพรงก็ คงจะมีพระมีอะไรหลายๆอย่างครับก็นี้ก็รื้อขุดไปหมดแล้วครับผมเนาะอาจจะเจาะ นะมีของดีแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้อะไรไปบ้างครับผมเนาะ สำหรับอันนี้ก็คงยังไม่ได้ทุบนะครับเนี่ยอันนี้ยังยังสมบูรณ์ดีอยู่เนาะอันนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์ดีอยู่แต่ยังไม่มีใครมาทุบมาเจาะนะครับเนาะ ก็รอยรอยเจาะอยู่เหมือนกันแต่ยังยังไม่เจาะไม่หมดนะครับเนาะ เอ่อคงจะมีอะไรดีๆอยู่ในนี้นะครับเนาะแต่แต่ยังไม่มีรอยเจาะครับผมยังเป็น เก่าๆอยู่นะด้านอนุนเจาะไปแล้วครับผมเจาะไป ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมมาถ่ายทำคลิปในอุโบสถหลังเก่าของวัดห้วยใหญ่ครับผมเนาะโดยการที่บูรณะไปสังขรณ์ในการดีด ให้ลอยสูงขึ้นนะเพื่อให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้มาดูมาชมลักษณะจะเป็นการลอดอุโบสถลักษณะแบบนี้ครับอันนี้คือมุมไกลที่ผมถ่ายนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับเนาะอันนี้ก็คือกุฏิที่ผมอยู่ครับผมเนาะด้านนี้ก็จะเป็น กุฏิของผมที่อยู่ใกล้นะอุโบสถหลังเก่าหลังนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ขึ้นไปสำหรับที่จะให้ญาติโยมไป ลอดโบสถ์หลังนู้นก็จะเป็นอุโบสถหลังใหม่นะครับหลังใหญ่ ครับอันนี้ก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งคือต้นมะกอก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผม